สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ย่านรังสิตค่ะ กับหมู่บ้านฐานมั่นคงนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ สถานีรังสิตเส้นสีแดงนั่นเองค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะก็อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ ห้างสรรพสินค้าค่ะอย่าง Future Park รังสิตแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสวนสนุก Dream World ด้วย ส่วนโครงการเนี่ยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มีการผ่านเข้าออกนะคะ ด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ แล้วก็ด้านในโครงการเนี่ยมีทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ โครงการค่ะก็มีถนนเส้นที่ใหญ่มากๆเลยด้วยสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ สามสิบหกทับสามสิบ ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้น ขนาดพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามจุดสาม ตารางวานะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านหน้าตัวบ้านค่ะจอดรถได้ถึง สอง คันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะมีการติดเหล็กดัดเอาไว้ให้แล้วค่ะบริเวณรอบตัวบ้านนะคะ เมื่อเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเจอกับห้องโถงค่ะ ซึ่งเป็นห้องโถงที่ใหญ่เพดานสูงเลยค่ะ ก็จะสามารถวางได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โซฟาขนาดใหญ่ค่ะ ชั้นวางทีวีนะคะ ก็สามารถวางได้แบบสบายๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะจะเป็นห้องครัวนะคะ ที่เราเนี่ยมีการ built-in เอาไว้ให้แล้วเล็กน้อยค่ะ ก็จะมีทั้งชั้นวางของนะคะ ตู้เก็บของค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างจาน เดินไปด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลังคาไว้ให้ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นพื้นที่ซักล้างได้แบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะที่พามาชมค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ขนาด หก ฟุตเนี่ยวางได้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ชั้นวางทีวี ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ และต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยมีวิวที่สวยงามมากเลย มองออกไปค่ะจะได้วิวท้องนาแบบเต็มๆเลยนะคะ และความพิเศษของห้องนี้ค่ะก็คือมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีหน้าต่างให้สองด้านเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางนะคะ เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ได้ คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะจัดทำนะคะ เป็นห้องนอนค่ะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้นะคะ หรือว่าอาจจะดัดแปลงเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกในบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆก็ได้ค่ะ เป็นห้องทำงานหรือว่าจะเป็นห้องแต่งตัวรวมถึงห้องพระก็ได้ค่ะ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านค่ะ ให้สมาชิกภายในบ้านสามารถใช้งานได้ร่วมกันนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านฐานมั่นคง เอราวัณ แปด เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงเกลือมาร์เก็ต ขับตรงไป หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพกุญชร สี่สิบสอง ขับตรงต่อไป หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงต่อไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นจุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจ อยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ เนยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ